เนาะ
อ้าว
ตรงไหนก่อน
ค่ะ
ให้พูด อ่ะอยากให้พูดถึงงานเปิดตัววันนี้ครับเริ่มที่คุณหมอเลยก็ได้ครับผม
จริงๆ เป็น Product ที่ดีมากค่ะ เพราะว่าทั้ง Prevent เป็น Broad Spectrum Sunscreen ที่ดีที่ทรงพลังอย่างที่ 2 ป้องกัน Antioxidant แล้วก็มลภาวะ อย่างที่ 3 ก็ช่วยทำให้กระจ่างอย่างปลอดภัยค่ะ ด้วยสารสกัด Nano Whitening ค่ะ
พี่ปูเป็นไงบ้างครับวันนี้
วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากอาจจะมีตะกุกตะกักไป เพราะว่านี่เป็นการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ครั้งแรกของแบรนด์ DR.Ally เรานะคะ ก็ตื่นเต้นมากแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะคะ แล้วก็แฟนคลับของทางน้องเบนน้องกาฟิลด้วยนะคะให้การสนับสนุนกับกิจกรรมในครั้งนี้
อืม
แล้วก็ฝากยาวๆต่อไปทั้งปีด้วย แล้วก็ขอบคุณน้องเบนเนาะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณน้องกาฟิลนะ
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณครับ
คะ ที่มาร่วมงานกัน
ะ
แล้วก็รับรองทั้งปีปังแน่นอนค่ะ
อยากให้พูดถึงความพิเศษของผลิตภัณฑ์เป็นยังไงบ้างครับผม
สาธุ
แล้วก็ความพิเศษของ Product นะคะ Product ของเราเนี่ย พิเศษแล้วก็คือ 1 คุณหมอก็คือคิดค้นนะคะ พี่หมอเอ้ยก็คิดค้น Product มาให้มันปลอดภัยให้มันเหมาะกับเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
กระจ่างอย่างปลอดภัย
กระจ่างอย่างปลอดภัยตามคอนเซปต์เพราะว่าเป็นแบรนด์ของคุณหมอเอง แล้วก็ช่วยกัน แบบเขาเรียกว่าเป็นธุรกิจครอบครัวนะคะทำใช้เอง
อ่า
ฉะนั้นน่ะก็ให้ DR.Ally ดูแลคนรอบข้างดูแลทุกท่านได้นะคะ แล้วก็กลิ่นที่มีความพิเศษก็คือกลิ่นที่เราอิงจากตัวพรีเซนเตอร์ด้วยจากน้องเบนซ์น้องกาฟิลน้องเบนซ์จะเป็นกลิ่นบีเฟสนะคะก็
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ซึ่งน้องตั้งชื่อเอง
อืม
ส่วนน้องกาฟิลก็จะเป็นกลิ่นหอมแมวเด็กนะคะกลิ่นแป้งเด็ก Baby Snow ค่ะ
อืม
ก็คือเข้ากับน้องทั้งสองท่านมาก
อืม
ดูจากซองก็คือแบบเข้ามาก
ใช่เลย
ใช่เลยเออใช่
เลย
เข้าเลยครับ
เข้าไม่พอ
เลย
ซึมเข้าผิวเลยครับ
ชุด
คุณหมอครับอย่างสองสูตรนี้มันแตกต่างกันยังไงบ้าง
<laughs>
แตกต่างกันตรงที่กลิ่นค่ะ
สี อืม
ค่ะแต่พื้นฐานทุกอย่างสารอะไรทุกอย่างเหมือนกันทุกอย่างค่ะแต่ว่าถ้าเราต้องการ feel สดชื่นแมวเด็กคิดถึงแมวเด็ก
แน่
คิดถึงผมครับ
คิดถึง คิดถึงน้อง
กาฟิลใช่
คิดถึง Be Fresh ก็คิดถึง
เบนครับ
เบนเลยอืม
อ่ะเบนเป็นไงบ้างเขา
ครับ
เลือกเราสองคนมาเป็นพรีเซนเตอร์
เอาจริงๆดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นมากครับพี่ก็รู้สึกว่าเราเคยร่วมงานกับ
ความรู้สึก
DR.Ally ครั้งหนึ่งแล้วนะครับรู้สึกว่าประทับใจมากกับตัวทั้งพี่ทั้งสองแล้วก็พี่หมอด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
คือมันทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนอยู่ในครอบครัวเดียวกันตอนมาร่วมงานอีเวนต์ก็ตอนนั้นก็พูดไป
อืม
ปล่อยๆไปว่าเฮ้ยพี่หมอพี่ปุ๊กครับ เราอยาก
พูดยังไงจำนะพูดดิวันนั้นพูดยังไง
เราอยากมีหน้าตัวเองอยู่บนซองจังเลยครับอะไรเงี้ยเราพูดเกริ่นไปแค่นั้นนิดนึงเองผมไม่น่าเชื่อครับ1เดือนต่อมาเราได้รับการติดต่อจากพี่ทั้งสองเลย
อุ๊ย
ซึ่งตอนนั้นเบนไม่ได้คิดอะไรเลย
ไม่ได้คิดเลยครับ
แต่ก็น้ำเสียงคือ
<laughs> คิดนิดนึงก็ได้
มันก็ต้องคิดแหล
คิ
เอ
ะ
ด
ต้องคิด
อ
ก็เหมาะกับเราไงนะครับอย่างผมก็
อืม
Be Fresh เนี่ย
อืม
ก็ชื่อเนี่ยอิงมาจากตัวผมด้วย Be Ben Be Fresh ก็คือ alert หน่อยสดชื่นหน่อยอะไรเงี้ยก็นึกถึง
อืม
Ben alert ได้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อันอย่างกาฟิลเป็นไงบ้างสูตรของเรา
ก็ตามชื่อครับ Baby Snow นะครับก็นึกถึง Baby Snow นึกถึงกาฟิลครับ ก็มีความแบบน่ารักหอมแป้งเด็กอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็พอทาไปก็รู้สึกแบบว่ากลับไปเป็น 14 ครั้งนะฮะ
เฮ้ย
รู้สึกเด็กลงเลยนะฮะ <laughs> แล้วก็เย็นสบายนะครับ
<laughs>
แล้วก็ช่วยป้องกันแสงแดดด้วยครับ
อ่า ใช่
อืมอันพี่ฟุ๊กจากคุณหมอวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างครับนอกจากวันเปิดตัวแถลงพรีเซนเตอร์แล้ว
ก็กิจกรรมวันนี้นะคะก็จะมีการร่วมเล่นเกมนะคะกับเหล่าแฟนคลับแล้วก็มีเซอร์ไพรส์แต่เรายังไม่บอกตอนนี้นะคะเดี๋ยวบอกทีหลังแล้วก็กิจกรรมก็จะมีอีกต่อไปอีกหลายโปรเจกต์เลยกับน้องนะคะก็ตลอดทั้งปีเลยค่ะฝากด้วยค่ะ
อือฮึ ค่ะ
อืม
ขอบคุณนะคะฝากด้วยนะคะ
อยากให้คุณหมอฝากถ้า
อ่ะ
สนใจอยากซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
สนใจอยากซื้อได้ผ่านทางช่องทางLine Official ของร้าน แล้วก็ Shopee Lazada ค่ะ มีครบทุกช่องทาง แล้วก็ TikTok กำลังจะตามมาเร็วๆนี้
อ่ะสองพรีเซนเตอร์ฝาก
ค่ะ
ครับผมก็ฝากทั้งสองกลิ่นด้วยนะครับ Baby Snow แล้วก็
ครับ
Be Fresh นะครับ
Be Fresh ครับ
ซึ่งเป็น 2 กลิ่นที่ตรงตัวทั้ง 2พรีเซนเตอร์อยู่แล้วนะครับ
อ่า
ก็คือของกาฟิลกับของเบนซ์นะครับ
ครับ
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ Dr.Ally Sunscreen Body Lotion ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
insert ครับแน่น
<laughs>